สวัสดีครับ มาพบกับรายการ EIT Automation Talk นะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยเรานำเสนอกันในเรื่องของงานเทคโนโลยี cnc เหมือนเดิม แต่คราวนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกในตัวที่ส่วนที่เป็น Spindle นะครับตัวส่วนที่เป็น Spindle นั้นเนี่ยนะครับก็คือส่วนที่เป็นตัวองค์ประกอบของชิ้นส่วนที่เป็น Mechatronic ที่มีทั้งงานเครื่องกล งานไฟฟ้าและงาน control นะครับมันจะเสมือนกับเป็นตัวมอเตอร์ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จะสร้างหมุนรอบโดยปลายก็จะติด tooling เอาไว้นะครับในการทำดอกกัดอะไรต่างๆ ซึ่งใน EP นี้เนี่ยเราจะมารู้จักเทคโนโลยีการวัดชิ้นงานนะครับที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิตนะฮะโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของตัว CMM และการชดเชยในเรื่องของค่าหัวกัดนั่นเองนะครับซึ่งการวัดหรือเครื่องมือวัดที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนะฮะเราก็มาดูเครื่องมือทางด้านที่ใช้งานทางด้าน mechatronic กันด้วย แต่ก่อนอื่นเนี่ยนะครับเรามาดูในเนื้อหาของการอธิบายชิ้นส่วน สิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น spindle นะครับสิ่งที่เป็น spindle ลองดูกันครับ ลักษณะของตัว spindle เนี่ยอย่างที่เราเห็นในภาพตัว spindle เนี่ยเราก็จะเห็นว่านี่เป็นตัวอย่างนะครับเป็น spindle ชื่อดังนะฮะอย่างตัว GMN เนี่ยเรามาลองดูซิว่าโครงสร้างของตัว spindle เนี่ยนะครับเขาออกแบบกันอย่างไร ซึ่ง spindle เนี่ยมันก็คือตัวเป็นงานชิ้นส่วนเครื่องกลชนิดหนึ่งนะครับซึ่งใช้ในงานเครื่อง cnc เนี่ยมันจะมีความซับซ้อนมีความ precision มากนะครับก็ต้องออกแบบกันตั้งแต่ตัวที่การหล่อเย็นในเรื่องของ bearing ซึ่ง bearing ก็มีหลายแบบอีกนะครับเป็น air bearing เป็นโอ้หลากหลายมากๆนะครับและ bearing ที่ใช้กับงาน cnc นั้นถือว่าเป็น bearing ที่มีงาน precision ซึ่งลองดูลักษณะการดีไซน์เนี่ยนะครับแม้กระทั่งว่าตัวที่เป็น cooling ที่ shaft กับ spindle housing เนี่ยนะครับเขาก็จะมีการหล่อเย็น tool ขึ้นมานะฮะออกมาจากปลายหัวชาร์ปนี่เลย รวมถึงเขาจะมีสิ่งที่เรียกเป็น automatic tool change หรือ draw bar พวกนี้ก็ต้องดีไซน์ให้มีการดูลักษณะของค่าต่างๆ สถานะการทำงานนะครับเนี่ยต้อง monitoring สภาพการทำงานตลอดเวลานะครับพวกนี้ก็จะเป็นงานพวกการใส่สปริงมีค่า preload ต่างๆนะครับแน่นอนครับพวกชิ้นส่วนการ interface เนี่ยก็จะต้องมีการ cooling air cooling รวมถึงนะครับเขาก็จะมีการหล่อลื่นแล้วก็จะมีการปล่อย lube ปล่อย oil ปล่อย air lube เข้ามานะครับในส่วนที่เป็นตัว bearing ทั้งด้านหน้าและด้านข้างของ bearing เนี่ยรูปร่างนี่ก็จะแสดงให้เราเห็นนะครับว่าลักษณะเนี่ยทำงานอย่างไรนะครับนี่ก็ให้ดูอีกนะครับในลักษณะของการ movement เนี่ยซึ่งเขาก็จะมีเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งมาวัดนะครับมาตรวจสอบในเรื่องของการเคลื่อนที่ของชาร์ปนะครับในแนว radial ในแนว axial axis เขาก็จะมีเซ็นเซอร์คอยมอนิเตอร์อยู่ตลอดเวลานะครับนี่ก็เป็นเทคโนโลยีของการออกแบบ spindle ซึ่งมันเป็นชิ้นส่วนอะไรที่ซับซ้อนนะครับซับซ้อนและมีราคาสูงด้วยนะครับตัว spindle ของเครื่อง cnc อันนี้ก็จะมี air purge นะครับก็จะเป็น air purge ไล่อากาศหนีออกไปนะครับซึ่ง ลักษณะของ Spindle เนี่ยก็จะเป็นเขาก็จะใช้นะครับลักษณะของตัว encoder เนี่ยเพื่อมาอ่านรอบหรือ resolver นะครับพวกนี้ก็จะเป็นตัววัดตัวคำนวณรอบใน cnc รอบสูงๆเนี่ยนะครับบางทีบาง Spindle เนี่ยนะครับ 40,000 รอบ หรือบางที 80,000 รอบก็มีในงานที่มี precision มากๆนะครับอันนี้ก็ผ่านไปทีนี้ผมลองให้ดูอีกอันหนึ่งอันนี้ก็จะมาดูในเรื่องของเครื่องมือวัดปูพื้นฐานกันนะครับเช่นเครื่องมือที่เรียกว่า CMM เราลองไปดูสิครับว่าลักษณะของตัว CMM เนี่ยนะครับเขาทำงานอย่างไร ซึ่งเราหนีไม่พ้นนะครับในการทำงาน machine เนี่ยในการกลึงไสตะไบกัดเจาะด้วยเครื่อง CNC Machining Center เนี่ยนะฮะเราก็ต้องมาดูในลักษณะของตัวเครื่องมือวัด ซึ่งเครื่องมือวัดเนี่ยนอกจาก Vernier Micrometer แล้วมันยังมี CMM อีกด้วยนะครับ คือ coordinate นะฮะ coordinate เนี่ยก็คือหมายความว่าเป็นพิกัดนะครับ measuring machine measurement machine เนี่ยนะครับซึ่งเขาก็จะมีหัว stylus ไอหัวอย่างเงี้ยนะครับตัวเนี้ยเข้าไปแตะซึ่งในงานที่ต้องการ accuracy นะครับงาน precision มาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นงาน aerospace งานที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของชิ้นส่วน เครื่องกลใน automotive เครื่องกลในงานในลักษณะของชิ้นส่วนอะไรก็แล้วแต่ก็จำเป็นจะต้องอาศัย CMM machine นะครับซึ่งตัวโต๊ะหินเนี่ยก็จะควรจะเป็นโต๊ะหินแกรนิตที่มันมีลักษณะ frame ที่แน่นหนาไม่ขยายตัวตามความร้อนนะฮะทนต่อ vibration ได้ ซึ่ง CMM นี่ก็มีหลาย type นะครับซึ่ง type ที่จะเจอกันเยอะ ๆ ที่สุดเนี่ยนะครับเนี่ยเราก็จะเห็นในลักษณะของตัว horizontal arm แล้วก็มี portable ด้วยสมัยใหม่เนี่ยนะครับมันก็จะมีลักษณะหลากหลายรูปแบบนี้อย่างนี้ก็จะเป็นตัวที่เราเจอกันอยู่บ่อยๆนะครับเป็น gantry เป็น bridge shape ลักษณะนี้ ซึ่งเราก็จะเห็นนะครับว่าเราเอาชิ้นงานวางเข้าไปเนี่ยเราเอา stylus แตะนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยในการเรียนรู้เรื่องการวัดค่าพิกัดการวัดเนี่ยนะครับมันจะต้องเข้าใจเรื่องของ drawing และเข้าใจเรื่อง form and tolerance หรือถ้าบ้านเราก็จะเรียกว่า GD&T นะครับ Geometry Dimension and Tolerance ก็จะมาดูนะครับในเรื่องของพิกัดความเผื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนะครับเอาหัว probe ไปแตะดูเรื่องความกลมความ roundness ความ flatness ความขนานการร่วมศูนย์ต่างๆเนี่ยพวก CMM ก็จะสามารถที่จะบอกค่าพวกนั้นออกมาได้นะฮะซึ่งมันจำเป็นอย่างมากในงานเห็นไหมครับเนี่ยซึ่งเราสังเกตว่ามันหนีไม่พ้นเลยในงาน machining ทุกประเภทก็จำเป็นจะต้องมีการ confirm ซึ่งนอกจากการใช้ laser scan แล้วเนี่ยนะครับ profile scanning เนี่ยวิธีดั้งเดิมก็คือการใช้หัว probe CMM เนี่ยนะครับแต่ขั้นแรกเราก็ต้องมา calibrate อย่างนี้ก่อนนะครับก็ต้องมา calibrate ให้เขารู้จักนะฮะหัว probe เนี่ยนะครับหลังจากนั้นก็จะมีซอฟต์แวร์อัลกอริทึมนะครับของแต่ละยี่ห้อแต่ละค่ายเขาก็จะใช้งานกันไป พอเรา calibrate อะไรเสร็จมันคืองานวัดนะครับก็จะมี plate การวัดคุณก็มา calibrate แล้วก็มาดูค่านะครับปรับตั้งต่างๆ ให้ก็จะมี service calibrate เพราะว่าทุกอย่างของเครื่องมือวัดเนี่ยเขาก็จำเป็นจะต้องมีการสอบเทียบนะครับมีการสอบเทียบ แล้วก็จะมีซอฟต์แวร์ช่วยดูตรงนี้ในค่าในเรื่องของความ tolerance เพื่อมันจะปรับเพราะว่าเป็นตัวเครื่องมือวัดใช่ไหมครับเครื่องมือวัดเนี่ยมันก็ต้อง calibrate ตัวเองให้มีความแม่นยำเที่ยงตรงเพราะเขาจะไปตรวจวัดคนอื่นไปประเมินคนอื่นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในงานพวกนี้เนี่ยนะครับพวก CMM พวกนี้เนี่ยมันก็สามารถเอาไปใช้วัดหลาย ๆ อย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น spindle part ในเครื่อง CNC นะครับวัดรอยเชื่อมในจุดต่างๆนะครับหรือวัดชิ้นส่วนอะไรก็ได้ gap นะครับหรือเป็น หาค่าต่างๆ โดยเขาใช้จอยสติ๊กในการโยกอย่างนี้ไปหา อันนี้ก็คือ CMM เนี่ยถือว่านะฮะได้เป็นเทคโนโลยีที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งมาสู่ laser scan ในสมัยใหม่นะครับ มันก็เป็นอีก concept ที่ใช้เหมือนกับเรื่องของ CMM เช่นกันนะครับ หลังจากเรามาดูกันแล้วเนี่ยเราก็จะพบอีกว่าลักษณะของตัวนี้นะครับเนี่ยอย่างภาพที่เราเห็นตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการวัดนะครับเนี่ยนี่ตัวนี้เขาก็จะเป็นลักษณะของตัวหัวเนี่ยนะครับที่จะเข้าไปและทำการวัดนะฮะ BG40 นะครับเนี่ยคือกลไกของการวัดมันก็จะมีอยู่หลากหลายนะครับ หัว probe เนี่ยนะครับก็จะใช้ในการวัดโดยแตะนะฮะในเวลาน้อยกว่า 0.5 วินาทีเนี่ยนะครับแล้วก็แตะซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อควบคุมนะฮะไอความแม่นยำความทำ repeatability เนี่ยให้มันน้อยกว่าค่า 1 ไมครอนนะครับเนี่ยนี่ก็จะเป็นลักษณะการทำงานของชุดพวกนี้ เราก็จะเห็นหัวตัวนี้ในการวัดในย่านวัดนะครับซึ่งตัวนี้เขาก็จะใช้การวัดลักษณะที่แตะหัว probe เข้าไป อันนี้ก็เช่นกันนะครับเนี่ยเราก็จะมาเห็นว่าลักษณะของการวัดเนี่ยไอลักษณะการวัดลักษณะนี้เนี่ยเป็นการกลไกการวัดหน้าสัมผัสการวัดแบบลอยแบบ free float นะครับในตัวนี้นะครับเขาก็จะใช้การวัดนะฮะในลักษณะอย่างนี้แล้วก็ส่งสัญญาณผ่านตัวเซ็นเซอร์เข้าไปนะครับตัวนี้ก็จะวัดนะฮะในแต่ละส่วนนะครับก็จะสามารถวัดค่าพิกัดหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าเส้นผ่าศูนย์กลาง เรื่องของ position ตำแหน่งความเป็นทรงกระบอกนะครับความเป็นทรงกระบอกก็คืองานเนี่ยมันเป็นภาพตัดภาพ cross section ภาพตัดเฉือนออกมา แต่งานจริงๆแล้วมันเป็นรูปทรงกระบอกนะครับรวมถึงการเช็คความกลมได้ด้วยนะเช็คความกลมได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นหัวของเขานะครับตัวนี้ BG41 เนี่ยนะครับต่อไปเนี่ยการถ่ายโอนข้อมูลและการ calibrate เนี่ยเดี๋ยวนี้การออกแบบเครื่องมือของ tooling สมัยใหม่นะครับ tooling สมัยใหม่เนี่ยหรือ spindle สมัยใหม่เนี่ยมันจะสื่อสารคุยกันนะฮะผ่านอินฟราเรดมีตัวรับตัวส่งแล้วก็ทำมุมนะครับมุมจะบานออก 40 องศาอย่างนี้ระยะห่างก็ติดเอาไว้ประมาณ0ครึ่งเมตรถึง 3 เมตรเนี่ยก็จะสามารถอ่านตัวรับตัวส่งก็จะอ่านเจอกันได้ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับท่อนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็น stator ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นไอโรเตอร์เนี่ยนะครับแล้วก็มีอินฟราเรดโมดูลก็คอยรับส่งในขณะที่ spindle ตัวนี้กำลังทำงานนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างภาพที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของชิ้นส่วนนะครับเนี่ยชิ้นส่วนเครื่องมือไอ้เจ้าตัว spindle ตัว tooling ตัวนี้เนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นของ Komet ซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าในการทำงานเนี่ยนะครับเราก็จะทำการตรวจเช็คนะฮะทำการคว้านทำการตรวจวัดนะครับแล้วก็เก็บค่าเครื่องมือวัดนะฮะที่เราวัดค่าได้นี่ออกมานะครับนี่ก็เช่นกันนะครับเนี่ยตัวนี้นะฮะพวกนี้มันจะเป็นตัวที่เป็น tooling ที่เป็นลักษณะเป็น mechatronic นะครับเป็น mechatronic เพราะมันอาศัยองค์ประกอบของงานทั้งเครื่องกลและงานไฟฟ้างานอิเล็กทรอนิกส์นะครับพวกนี้มันจะมีความเป็นมองมันได้เป็นชิ้นส่วนทาง mechatronic ชิ้นหนึ่งที่อาศัยงาน precision ด้วยนะครับค่อนข้าง precision สูงมากๆเลยตัว spindle เนี่ยนะครับมีราคาสูงด้วยนะครับ spindle บางตัวประมาณ 2 ล้านบาทนะครับในเครื่อง CNC ที่เขาซีเรียสที่เขาคุมการ machine กันในระดับ 3 ไมครอนอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวหัว spindle หรืออะไรต่างๆ เครื่องมือเองก็ต้องถูกควบคุมความแม่นยำด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะฮะใน logic ของการลักษณะของการ ดู sequence ของเขาเนี่ยคือในตัว Spindle สมัยใหม่หรือ cnc สมัยใหม่เนี่ยนะครับเขาจะรู้ position ตัวเอง และสามารถ offset ค่าการสึกหรอของ tooling ได้ด้วย ชดเชยความสึกหรอโดยของเครื่องมือกลโดยอัตโนมัตินะครับเนี่ยก็สำคัญ คือตัวนี้ก็จะมองเป็นเหมือนเป็น flow chart อย่างนี้นะครับเขาก็มาดูก่อนว่าในการทำงานเนี่ยนะครับในการที่เรา milling หรือเราทำการกัดงานชิ้นงานอะไรสักอย่างด้วย cnc เนี่ยนะครับแล้วเราก็มาดูนะครับว่าตัวนี้เนี่ยในการกัดงานเนี่ยค่าของงานยังอยู่ใน tolerance ไหมนะครับถ้ายังอยู่ใน tolerance เราก็ดูว่ามันเกินค่าขอบบนขอบล่างของค่า standard upper tolerance lower tolerance ไหมถ้าสมมติอยู่โอเค ก็วนกลับขึ้นไปรอใน process นี้แต่ถ้าตกนะครับตกนะตกไอตัว standard ตก length เมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยคุณก็ไปดูต่อนะครับว่าเอ้ยมันใหญ่ไปหรือมันเล็กไปล่ะ ถ้ามันใหญ่ไปอ่ะไปทางนี้ต่อนะครับพอใหญ่ไปก็มา compensate เลยปรับค่านะครับหรือถ้าเล็กไปก็มา compensate อีกเหมือนเดิม ก็คือตัวเนี้ยมันจะเป็นนกลไกการชดเชยระยะจาก controller ของ cnc เองนะครับนี่ก็จะวิ่งกันไปอย่างนี้นะครับซึ่งอย่างนี้ถ้าตกขอบ tolerance ไหมคือในทางการทำงานเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการวัดค่าว่าตัวค่าต่างๆเนี่ยมันใหญ่ไปหรือเล็กไปเวลา part ที่ออกมาแล้วเนี่ยแล้วเราวัดในการวัดก็ต้องคุมอุณหภูมิด้วยนะครับไม่ใช่ไปวัดตอนร้อนๆไม่งั้นก็เถียงกันตายกับ QC นะครับเพราะว่าพอเราวัดในอุณหภูมิ เช่น ในขณะที่อยู่ในโรงงานเนี่ยถ้าซีเรียสซีเรียสเขาจะคุมอุณหภูมินะครับอยู่ที่ 20 กว่าองศาเนี่ยในเครื่อง cnc ต่างๆนะครับถ้าเรากลึงงานในสภาพบรรยากาศธรรมดาเนี่ยมันร้อนใช่ไหมฮะแต่เราทิ้งไว้ให้เย็นแล้วค่อยวัดถึงจะได้ขนาดที่แท้จริง แต่ถ้าเรากลึงปุ๊บวัดไปด้วยเนี่ยมันยังขยายตัวอยู่เพราะฉะนั้นชิ้นงานมันก็มีโอกาส over spec ไป นี่คือเครื่องมือที่เรียกว่านะครับมันเป็นงานทาง QC ชนิดหนึ่งก็คือ upper นะฮะ compensation level พวกนี้นะฮะ UCL UTL เนี่ยคือค่า tolerance นะครับ UCL เนี่ยเกินขีดจำกัดนะฮะการสึกหรอเนี่ยเราชดเชยไปเนี่ยเกินค่า compensation ด้านขอบบนขอบล่างหรือเปล่านะครับเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ก็จะเป็นเหมือนเป็นชาร์ตนะฮะในการ control ในงาน QC ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างของตัวที่เป็นแกน spindle นะฮะตัวอย่างที่เป็นแกน spindle ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับลักษณะเขาก็จะมีเป็นขนาดนะครับเป็น HSK เนี่ยหรือ ISO 50 อย่างเงี้ยนะครับหรือเป็น HSK ความใหญ่ความเล็กก็ไล่ไป HSK 50 พวกนี้นะครับส่วนตัว resolver ตัวนี้มันก็เหมือนกับ encoder ก็จะเป็นเอาไว้คอยรับนับจำนวนรอบเป็น feedback เป็น feedback loop ชนิดหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว stator ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็น rotor นะครับตัวนี้เป็นหน้าจานเป็นหน้า plate นะครับเนี่ยตัวนี้เป็น plate เสร็จแล้วตัวนี้นะครับมันก็จะแกนตัวนี้มันก็จะคอย offset มันเลื่อนให้ได้ด้วยนะครับที่ผู้ผลิตก็ออกแบบมา ตัวนี้เป็น spindle นะครับตัวนี้เป็นแกน spindle นี่แล้วก็มีมอเตอร์อยู่ด้วยตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยตัว spindle มันก็คือมอเตอร์ชนิดหนึ่งที่มี precision สูงๆมากๆเลยนะครับแล้วการทำงานก็ต้องทำงานอย่างมีความเข้าใจ เพราะมันมี part ทั้งเป็น encoder มี part ทั้งตัวที่เป็นมอเตอร์ต่างๆนะครับรวมกันอยู่ในชิ้นส่วนตัวนี้เป็น spindle นะฮะซึ่ง spindle แต่ละอันเนี่ยก็มีราคาสูง อย่าคิดว่าราคาไม่แพงนะครับบางทีราคาแพงมากเลยอย่างที่ผมบอกนะครับคือมันก็มีเคสหลายอย่างเนี่ยเวลาเราคุม cnc ใหม่ๆนะครับช่างที่คุมควบคุม cnc ใหม่ๆ บางครั้งเนี่ยมันก็มีการพลาดกันได้นะครับคือหัว spindle ไปชนนี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเลยในการทำงานในภาคอุตสาหกรรมนะครับเพราะว่า spindle ที่ควบคุม ความแม่นยำของการผลิต part ในระดับ 3 ไมครอนพวกนี้ราคาสูงนะครับบางทีราคาเป็นแบบหลัก 2 ล้านบาทนะนั่นเลย คือบางที่ก็ซื้อใหม่อย่างเดียว ถ้าชนก็ซื้อใหม่อย่างเดียว แต่ตอนนี้มันมีเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้เขาซ่อมได้นะครับซ่อมได้ แต่การซ่อมคุณต้องเข้าใจมันเข้าใจมันหลาย ๆ อย่างเลยล่ะนะครับสิ่งที่อยู่ในนั้นเรื่องของ bearing นะครับเรื่องของ bearing ก็จะต้องเข้าใจว่าเออ bearing มันมีเบอร์อะไรที่เป็นเบอร์ตรงกันนะครับเพราะว่าองศาของ taper นี่ไม่เหมือนกันเนี่ยเราเปลี่ยนเข้าไปแม้จะเทียบกันได้ แต่ไม่เหมือนกันนะครับนะฮะไซส์ของเม็ดบอลลูกปืน หรือการทำ taper ที่แตกต่างองศาที่แตกต่างกันเนี่ยนะครับทุกอย่าง engineering เขาดีไซน์มาแล้วเนี่ยแม้ว่าเราจะมี dimension เท่ากันเป๊ะพอเราสวมเข้าไปแต่ปรากฏว่าเมื่อไปใช้งานเนี่ยนะครับผลลัพธ์เนี่ยมันไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะครับหรือจุดอื่นๆนะครับในเรื่องของมันจะมีเรื่องของสนามแม่เหล็กตกค้าง มีเรื่องของ preload อะไรพวกนั้นเราก็จะต้องไปจัดการพวกนี้ให้เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของปัญหาที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของ spindle นะครับถ้ามีปัญหาปั๊บมันก็จะมีการซ่อมแซมได้เดี๋ยวนี้ต้นทุนก็จะลดต่ำลงนะครับแต่ต้องหาผู้ซ่อมที่มือถึงๆนะครับผู้ซ่อมที่มือถึงๆทางเราก็มีพันธมิตรอยู่ในการซ่อมพวก spindle พวกนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นการปรับค่าเนี่ยก่อนการตัดเฉือนคือชดเชยนะครับไอ้พวกค่าคมตัดเนี่ยนะครับนะฮะผ่านไอ้ตัวรางสไลด์ตัวนี้เนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวชดเชยแม่นยำในระดับไมครอนนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนี่ก็จะเป็น stator นะครับตัวนี้ก็เป็นตัว part ที่เป็น rotor part นะครับนี่เป็นมอเตอร์ส่วนตัวนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นแกนสไลด์นะครับเนี่ย shaver เนี่ยเป็นเหมือนแกนสไลด์ได้นะครับนี่ก็เป็นแกน spindle นะครับเนี่ยตัวนี้เป็นฟุตเป็นฟันต่างๆเห็นไหมฮะนี่ก็เป็นระบบวัดตัวนี้เนี่ยนะครับเขาวัดค่าได้ด้วยนะครับตัวนี้แกนสไลด์ตัวนี้มันจะปรับชดเชยขนาดของเขาเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าลักษณะของการทำงานเนี่ยนะฮะในการซ่อมแซม spindle เนี่ยหรือ spindle ที่เรารู้จักกันเนี่ยนะครับเวลามันเกิดปัญหาแล้วเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรขอเชิญไปติดตามดูตรงนี้ ภาพก็เปิดมานะครับก็มาในโรงงานโรงหนึ่งนะที่แห่งหนึ่งในโลกแห่งในโลกใบนี้นะครับผู้จัดการการฝ่ายผลิต production ก็เอา job มาให้หลังจากเขียน CAM แล้วนะครับว่าเอ้ยกูไปกัดงานตอนนี้มานี่ผู้จัดการก็นั่งก็แก๊กก็แก๊กคำนวณนี่คนคุมเครื่อง cnc อ้าวมีปัญหาซะแล้วนะครับเกิด alarm ร้องตุ๊ดตุ๊ดงานเข้าแล้วนี่นะครับนี่เฮียนะครับเห็นหน้าผู้จัดการไหมฮะตายแล้วเกิดอะไรขึ้นน้องนะครับค่อยๆเดินไปดูนะครับสภาพเฮียครับผมไม่ได้ตั้งใจเลยครับเฮียงานเข้าแล้วเห็นไหมฮะเกิดอะไรขึ้น spindle ครับเรียบร้อย 2 ล้านดูสีหน้าเถ้าแก่นะฮะแน่นอนครับส่งเข้าไปซ่อมได้ครับไม่เป็นไรไม่ต้องไปซื้อใหม่ ก็ส่งซ่อมนะครับไปยังศูนย์ซ่อมต่างๆ ซึ่งก็มีหลายที่นะครับทาง EIT Laser Technik เราก็มีความชำนาญในเรื่องของการซ่อมแซมนะครับโดยซ่อมแซม spindle ของ cnc เนี่ยทางเราก็รับนะครับเรามีระบบ Laser ในการที่จะซ่อม แล้วก็ส่วนในเรื่องของการ Dynamic Balance การทำ Preload เนี่ยเรามี know how ต่างๆ จากทางค่ายผู้ผลิตนะครับที่เราจะส่ง cooperate กันในฝั่งยุโรปเนี่ยเราก็สามารถที่จะซ่อม spindle พวกนี้ได้นะครับสามารถติดต่อได้นี่เห็นไหมฮะกระบวนการทำเนี่ยนะครับมันเป็นงานที่ละเอียดอ่อนนะครับเราก็แยก part นะครับ ในการซ่อมแซม spindle นี่แกะล้างก่อน ทีนี้เขาก็จะมาดูนะครับในรายละเอียดของ spindle แต่ละรุ่นเนี่ยก็ต้องมี Data เอาไว้ทำการจดบันทึกทำการวัดค่าก่อนนะครับวัดแตะนะครับเนี่ยแล้วก็ดูในเรื่องของ run out เช็คซิว่า run out เป็นยังไงนะครับจดบันทึกไว้ว่า run out ปัจจุบันเท่าไหร่ หลังจากนั้นนะครับก็อาจจะมีการตัดเฉือนการ grinding นะครับการเชื่อมพอกต่างๆด้วย laser นะครับเพื่อทำขนาดต่างๆให้ได้นะครับนี่ก็มาตรวจวัดนะวัดค่าเสร็จเตรียมพร้อมประกอบครับนี่เห็นไหมฮะนี่คือพอเขาวัดได้ปุ๊บตัวสำคัญก็คือ bearing ก็ต้องเปลี่ยน bearing ให้มันได้ขนาดเท่าเดิม งาน mechanic จริงๆ เป็นงานช่างที่มีความแม่นยำมากๆ มันเป็นงาน craft นะครับงานเขาเรียกงานช่างฝีมือนะครับตัวนี้เป็นอุตสาหกรรมเฉพาะทางที่บ้านเรายังไม่ค่อยเน้นนะครับบ้านเราจริงๆเนี่ยความการที่จะทำงานพวกนี้เนี่ยนะครับคือมันเป็นงานทางวิศวกรรมเครื่องกลผสมกับไฟฟ้าด้วยนะครับไอตัว spindle เนี่ยนะครับแต่อาศัยเป็น precision engineering ซะมากกว่านะครับเห็นไหมฮะเขาก็ทำถอดประกอบนะครับด้วยความแม่นยำเปลี่ยน bearing เสร็จแล้วอัดสปริง preload ต่างๆ เข้าไปนะครับเนี่ยตัวนี้สำคัญแล้วก็ต้องมีการวัดค่านะฮะเนี่ยอย่างนี้เขาก็มีการวัดค่าต่างๆเห็นไหมครับนี่แปะเข้าไปนะครับลอง test วัดรอบนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือการจดบันทึกและการทำรายงานเพื่อเพิ่มความมั่นใจ แล้วก็ส่งกลับคืนนะสู่มือของโรงงานลูกค้านะเมื่อกี้นี้นะครับพอได้รับกลับมาปุ๊บเขาก็ติดตั้งเอาไปใช้เห็นไหมฮะสีหน้ายิ้มแย้มเลยนะครับใช้งานต่อได้ไม่มีปัญหาอะไร นี่ก็คือลักษณะของการซ่อม spindle นะครับก็เป็นอีกอุตสาหกรรมหนึ่งอีกอุตสาหกรรมหนึ่ง ซึ่งทาง EIT เนี่ยเราก็มีทักษะในการใช้ laser เข้าไปในการซ่อม spindle อยู่พอสมควรนะครับอันนี้มาดูสิครับว่าฟังก์ชันของอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์เชิง mechatronic เนี่ยมันมีอะไรบ้างมันก็เกี่ยวข้องกันหลาย ๆ ศาสตร์นะตัวที่เป็นชิ้นส่วนของ mechatronic เนี่ยมันจะมีตั้งแต่พวก Informatik ก็ไอ้พวกแบบศาสตร์เกี่ยวกับวิทยาการคอมพิวเตอร์พวกนี้นะครับ Steuerungstechnik Elektrotechnik เนี่ยก็มันจะรวมถึงการควบคุมการ control นะครับเป็นพวก Control Feedback Loop พวกนี้งานไฟฟ้างานอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็จะแยกย่อยออกมาเป็นงานเครื่องมือวัดงานวัดละเอียด Messtechnik งานที่เป็นเกี่ยวกับงาน Servo Motor นะครับพวกงาน Drive Antriebstechnik งานไฮดรอลิก งาน pneumatic แน่นอนครับ ทั้งหมดนี้ถูกฝังอยู่ในส่วนที่เป็น mechanic นะครับเนี่ยโยนเข้ามาในส่วน mechanic โยนเข้ามาแล้วก็วัดนะครับวัดค่าเป็น Messtechnik ได้ค่าวัดป้อนกลับ feedback เข้าไปในระบบควบคุม พวกนี้ก็คือ Informatik ก็คือตัวโปรแกรมนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยผังการทำงานมันก็เหมือนกับเป็น feedback loop นะครับซึ่งตัว Spindle นะครับในงาน cnc ก็ต้องมองในส่วนเหล่านี้นะฮะเขาต้องทำงานประสานกันในส่วนเหล่านี้ การใช้งานเนี่ยนะครับจะปลอดภัยยิ่งขึ้นแล้วก็ใช้งานจริงได้มากขึ้นเนี่ยเขาก็จะต้องมีระบบป้องกันการชน ระบบการบีบอัด mandrel นะครับสร้างสัญญาณนะครับนะฮะสัญญาณการหยุดฉุกเฉินเมื่อเกิดอะไรขึ้นนะครับนี่สังเกตนะฮะสื่อสารกันนะครับในหัวควานหัวเจาะพวกนี้นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ก็จะเป็นตัวเครื่องมือวัดเหมือนกันนะครับซึ่งเหมาะกับการวัดแบบ free form นะครับเนี่ยซึ่งเหมาะกับการวัดแบบ free form ซึ่งเขาก็จะมีได้ค่าเนี่ยเอารอบต่ำๆนะฮะขั้นแรกก็หมุนค่าไปก่อน 3-5 เมตรต่อนาทีอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนะฮะใช้ค่าตัวนี้ไปก่อน แล้วก็เครื่องมือวัดมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มาเช็ค precision ว่าความทำซ้ำ repeatability เนี่ย 0.5 ถึง 1 ไหมนะครับเนี่ย 0.5 ถึง 1 ไมครอนไหมนะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณกันผ่านอินฟราเรดนะส่งสัญญาณกันผ่านอินฟราเรดนี่ก็คือลักษณะของการใช้เครื่องมือตัวนี้ มีส่งสื่อสารสัญญาณด้วยมันเลยเป็น tooling ที่เป็นออกไปในเชิง mechatronic นี่ก็เป็นตัวอย่างคุณสมบัตินะครับของตัวเนี่ยนะครับเป็นตัว Data ของเขานะมันก็จะมีหลากหลายนะครับมีตั้งแต่หลากหลายมี Step Angle มี Diameter เท่าไหร่นะครับค่า Dimension แต่ละจุดเนี่ยก็ต้องมาเช็คให้หมดเลยนะครับเนี่ย Diameter 1 Diameter 2 Core Diameter เท่าไหร่ มีค่า Step Length เท่าไหร่ มีความยาวเท่าไหร่นะครับความยาวใช้จริงเท่าไหร่ ความยาว overall length ประมาณเท่าไหร่ Tip Angle เท่าไหร่ Step Angle เท่าไหร่นะครับพวกนี้ก็จะต้องเอามาดูค่าทั้งหมด ซึ่งตัว tool ที่ form tool พวกนี้เนี่ยก็มีความสำคัญนะครับในการใช้งานในการผลิตจริงเนี่ยตัว form tool พวกนี้ก็จะต้องทำการควบคุมนะครับ ซึ่งการควบคุม Dimension ก็จะทำดังต่อไปนี้นะครับเขาก็จะมีเป็น laser อย่างนี้นะครับเนี่ยตัวนี้เป็น laser แล้วเขาก็จะมาทำการแตะทำการเช็คเครื่องมือของเขาว่าโอเค ขนาดอะไรต่างๆ มันยังได้อยู่ไหมเม็ดมีดคมมีดระยะเทียบกับแกนกลางยังได้อยู่ไหมเข้าไปในแนวแกน x แกน y แกน z เนี่ยวัด หลังจากนั้นก็จะรู้กันก็จะสื่อสารตรงนี้ไปให้ controller ของ CNC นะครับ controller CNC ก็จะรู้แล้วว่าเอ้ยขนาดนี้เนี่ยมันต้อง compensate เครื่องไปทางไหนตัวนี้นะครับไปทางแกนไหนนี่ตามทิศทางโดยใช้ laser เป็นการตรวจสอบนะครับพวก CNC 3 มิติ หรือบางทีเขาก็จะไปชดเชยในตัวสิ่งที่เรียกว่าเป็น thermal compensation ได้ด้วยนะครับพอกัดงานขึ้นไปร้อนๆ tooling มันอาจจะมีการขยายตัวนี่ก็เป็นไปได้นะครับพวกงานพวกนี้นี่มันไม่ง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยในการออกแบบพวกนี้เนี่ยต้องอาศัยอะไรอยู่เป็นจำนวนมากนะครับพออุณหภูมิมันสูงเกินไปปุ๊บตัวนี้มันขยายตัวทำให้การที่เราจะกัด precision กัดงานที่ความแม่นยำแบบระดับสูงมากๆเนี่ยนะครับมันเลยทำไม่ได้ นี่ก็เหมือนกันก็จะเป็นตัวอย่างการวัดขนาดที่แท้จริงนะครับไอตัวเม็ด insert นี่ก็ติดกับนะฮะด้าม tool ตัวนี้นะครับตัวนี้มันก็เป็นจุด coordinate ซึ่งการวัดที่แม่นยำเนี่ยเราต้องวัดค่า L1 แล้วก็ค่า L2 เนี่ยนะครับพร้อมๆกันและจับการรัศมีของมุมด้วยนะครับของมุมมีดต่างๆนะครับว่า R มันเป็นเท่าไหร่นะครับนี่ก็เช่นกันนะครับเราใช้ laser ในการ control พวกนี้นะ laser ในการดูที่จุดที่คมตัดและจุดที่สึกหรอเนี่ยนะครับโดยเราต้องใช้ laser ในการสแกนอ่านอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับนี่คือจุดนะจุดที่เขาสัมผัสจุดที่เขาไปเช็คนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสอง tool 2จุดนี้นะครับก็ต้องนะฮะไปตรวจวัดด้วย laser แล้วก็มันจะมีผลกับ shape ของชิ้นงานนะครับพวกตัวนี้เป็นการเช็คใน tool ที่เป็นลักษณะต่างๆ เป็น form control นะครับตัวอย่างอย่างเช่นดอกตัวนี้ก็คือดอก ball nose นะครับเนี่ยลักษณะดอกแบบนี้เนี่ยมันเป็น ball nose นะครับก็ยึดติดเข้าไปกับ collet นะครับของตัว spindle ตัวนี้ก็ใส่ collet เข้าไปก่อน แล้ว collet ก็ไปต่อเข้านะครับกับตัวแกน spindle นะครับซึ่งการวัดเนี่ยเขาจะใช้การวัดแบบไม่สัมผัส ก็คือใช้เป็น laser interferometer ในการเช็คขนาดหาขนาดตรงหัว tip ของ tool ตรงด้านข้างของหัว ball nose ว่าสึกไปหรือยังนะครับรวมถึง bull nose ด้วยและอย่างดอกตัวนี้เนี่ยนะครับนะ Gewinde Drehwerkzeug นี่ก็คือตัวตับเกลียวนะฮะเป็นดอก tooling สำหรับการตาบตัวนี้ก็ Ausdrehwerkzeug ก็เป็นตัวล้างเกลียวนั่นเองนะครับนี่ก็จะเข้าไปล้างเกลียวนะฮะมันก็จะมีลักษณะอย่างนี้ ซึ่งเขาก็ต้องดูนะครับในการทำงาน machine แม่นๆเนี่ยทำงาน machining แม่นๆ แล้วก็จำเป็นจะต้องวัดขนาดมันอยู่ตลอดเวลา นี่คือการตรวจสอบการวัดนะฮะหัวกัดของมีด insert เพื่อหาข้อผิดพลาดก็ต้องวัดทั้งแบบ static และแบบ dynamic นะฮะก็คือแบบวัดแบบแตะนิ่งๆ แล้วก็หมุนไปด้วยดูค่าต่างๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็น laser ยิงผ่านมีตัวรับตัวส่งนะครับก็จะดูค่าการสะท้อนไปมาของแสงและดูการเบรกของตัว laser ตัวนี้ นี่ก็เช่นกันนะครับนี่เราก็จะเห็นว่าการชดเชยความร้อนของแกนทั้งหมดโดยใช้ laser เนี่ยนะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับนี่ก็แตะเข้าไปจึ๊บนะครับนี่ก็ชดเชยนะฮะนะครับของแกนเครื่องจักรเนี่ยนะครับโดยใช้ laser เข้ามานี่หัว probe นะครับนี่ก็จะเป็นการใช้ tooling เพื่อมา calibrate มา compensate นะครับรูปร่างก็จะเหมือนตัวหัว probe ของ CMM นะครับซึ่งตัวนี้เราก็แปะเข้าไปแล้วก็ใช้แตะนะฮะแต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 ะชิ้นงานเพื่อทำการ calibrate ได้ด้วยเหมือนกันนะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะการวัดแกน x บวก x ลบ y บวก y ลบ z บวก z ลบนะครับซึ่งวัด tool ลักษณะนี้นะครับสำหรับการตรวจวัดเนี่ย6ทิศทางก็จะช่วยลดเวลาในการวัดนะครับนี่ก็แตะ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 ปุ๊บก็รู้เรื่องเลย อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการกัดงานนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยเราก็รู้จักส่วนสำคัญสำคัญในเรื่องของ Spindle ของ cnc เรื่องของการทำ tool offset ในการที่จะชดเชยขนาดนะครับเวลาเรากลึงกัดชิ้นงานเนี่ยในกัดชิ้นงานไปนะครับเราก็ต้องมีการเช็ค ซึ่งผู้ผลิตสมัยใหม่เนี่ยเขาก็จะมี tooling ในการเช็ค อย่างตัวนี้อย่างตัว Bloom TC 51เนี่ยนะครับก็จะเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่เขาเอาไปใช้งานกันในลักษณะนี้สำหรับใน EP นี้เนี่ยนะครับ Automation Talk ก็ขอนะฮะจบนะฮะรายการไว้เพียงเท่านี้นะครับก็พบกันใหม่ใน EP ต่อๆไปนะครับเราจะพูดในเรื่อง cnc แล้วก็ขยับเข้าไปสู่ตัวที่ลึกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับหวังว่าทุกท่านคงได้ความรู้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Super Thanks นะครับเพื่อให้มีคอนเทนต์ดีๆนะครับเกิดขึ้นนะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณสำหรับ EIT Laser Technik ในการเป็นสปอนเซอร์ให้เราขอบคุณมากครับ